ค่ะก็สำหรับศิลปินท่านต่อไป ไม่มีใครไม่รู้จักเขา พบกับ เบิร์ธเดย์สอนทองเอาไม่ใช่ <laughs> พบกับพี่ต้อมนิรันดร์อัญชลีค่ะ เฮ้ยต้องเอาใจเขาหน่อยเพราะว่าเครื่องเสียงเขาหมดเลย
ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ
อ่า
พูดให้เข้ากับไอ้เนี่ยทำไมต้องมีซาวขนาดนั้นก็ไม่รู้จริง มันจริงจังเกินไปแล้วมีซาวขนาดนั้น ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีนะครับสำหรับทุกท่านแฟนคลับของน้องกวางขาว แล้วก็ทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้วก็คงจะมีแฟนๆของน้องโตโต้ธนเดชแล้วก็บ้านพี่ต้อมอยู่ในนี้
มีมี มีค่ะ
พอเห็นทักมาบอกว่าดูอยู่ดูอยู่
อ่าล้ำ
เพราะวันนี้ร่วม Happy Birthday ให้กับน้องกวางขาวนะครับ ซึ่ง
ครับ
จัดเป็นรูปแบบออนไลน์ในปีนี้ตามสถานการณ์ที่ทุกคนรู้กันอยู่นะฮะ
อืม
วันนี้
ค่ะ
ขอชมก่อนเจ้าของวันเกิดสวยมากครับ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่ต้อม
อ่าจริงไหมฮะทุกท่านที่อยู่ อ๋อ นี่นี่นี่ดูตรงนี้
จะตกใจทำไมเขาบอกหนูสวยเออ
เออสวยขึ้นจริง ๆ สวยขึ้น
ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณของขวัญวันเกิดจากพี่ต้อมด้วยแล้วก็น้องโต้ฝากมาขอบคุณมากๆด้วยนะคะ
วันนี้มาเป็นตัวแทนน้องโตโต้ด้วยเพราะว่าน้องโตโต้มาไม่ได้ติดงานมาไม่ทัน
ติดงานค่ะ
ก็เลยฝากพี่ชายมาด้วย ก็ฝากเงินรางวัลเงินสดมาด้วยนะครับ มา โอเค เดี๋ยวสักครู่ครับ
อ่ารับรางวัลก่อนแม็กเองด้วยเหรอคะ อ๋อให้หนู
โตโต้ฝากมา
โอ้ยขอบคุณครับ
เน็บเน็บเน็บตรงนี้แล้วกันนะฮะ
พี่พี่ระวังโบหนูร่วงนะคะมัน
เออเบิร์ดโบจะโบจะโบจะล่วงลงไหมอ๋อ่ได้แล
นี ขอบคุณคร้
วั
บ
อ่าใครสวยและรวยมากนะครับสำหรับนางเอกกวางขาว ส่วนสำหรับผมนะฮะ แฟนๆในบ้านถ้าเกิดใครมีรางวัลออนไลน์ก็เชิญนะฮะผมรออยู่หยอกหยอกหยอกไม่มีอะไร
ในความหยอกนั้น
ก็จริงนั่นแหละ
<laughs>
อุ้ยมียอดมียอดคนดูเพิ่มขึ้นสี่ร้อยกว่าแล้วนั่น
โอ้นี่พอนิรันดร์เลยนะคะ
เอ อ ดีงาม
โอ้ยขอบคุณมากๆขอบคุณบ้านพี่ต้อมนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ จะได้ไม่เสียหน้า <laughs> โอ้โหอ๋
นี่
อ ต้องต้องชม
เออสิบกลุ่มสิบคนหรือเปล่า
ต้องชมเลขาของเออ ประมาณนั้น อ้าวมาแล้วไม่เสียเวลาเดี๋ยวได้ร่วม Happy Birthday เดี๋ยวมาฟังเพลงจากผมก่อน
ครับ
นะครับ เดี๋ยวได้ได้มาร้องเพลง Happy Birthday กัน มาฟังเพลงนี้ ขอมอบให้ในเมื่อยอดคนเข้ามาแสดงว่าแฟนๆในบ้านของโตโต้กับบ้านโตพี่ต้อมเยอะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาร้องเพลงที่มันเป็นกระแสในงานไหว้ครูมากที่พูดถึงกันมากไดเรกกันมาเยอะมาก
โอ้
กับเพลงนี้ที่บอกว่าสองพี่น้องนี้ต้มแฟนคลับอยู่เลยกับเพลงนี้กับเพลงที่ชื่อว่าไอ้หนุ่มรถไถครับ
จัดไปค่ะ
มี เอฟ ซี จ้างมาเมื่อกี้ ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอ ไทยไพรจนคลานมันหัก อีการ้องคา พี่ก็ชักเศร้า ซอย ห้าปีกว่า ตั้งตารอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าตรงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่ก็คอยนับวันตั้งตา จนยาคา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่ เอง <laughs> เฮ้ยแฟนคลับในบ้านแซวกันใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวให้เจ้าของวันเกิดได้พักเติมหน้าสักแป๊บหนึ่งกันแล้วกันนะจ๊ะ ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าตรงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่ก็คอยนับวันตั้งตา จนยาก สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่ เอง กราบขอบพระคุณครับสำหรับเสียงกรี๊ดที่อยู่ที่นี่ให้นะครับผมนะฮะขอบคุณมากครับ
เอฟ ซี บ้านต้อมเหรอ
เอฟ ซี อุ้ย
กรี๊ดซะรำคาญ
อันนี้วันนี้มา
เพราะมากเพราะมาก
งานเจ้าของวันเกิดก็เลยอยากจะร้องเพลงคู่กับเจ้าของวันเกิดสักเพลงหนึ่งนะฮะเพื่อให้เจ้าของวันเกิดได้ featuring กันเพลงอะไรดีครับ
เป็นเพลงที่เราเคย cover กันมาก่อนแล้วค่ะพี่ต้อม
อ่ามั่นใจเนื้อไหมพี่เนี่ย
หนูก็เหมือนกัน
เดี๋ยวพี่หาดูกัน
<laughs> ไม่มีการซ้อมมาเลยนะคะ
มีเนื้ออยู่ในใน iPad ไหมส่งไหมพี่
เพลงซีมา ฮักหยังตอนนี้
เนื้อที่เราไอ้นี่มาใหม่หรือว่าเรา
ไม่มีอ่ะ
เอาเนื้อเนี้ยนะโอเคมาเดี๋ยวพี่ search ดู อ่ะเดี๋ยวมาฟัง backing track อยู่ไหนอยู่ในนี้ป่ะ
ใช่อยู่ในนี้
สักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังผลงานเพลงที่เคย cover กันไว้นะครับในโควิดรอบแรกเนาะ
ใช่ใช่
ซาแล้วนะฮะกับเพลงที่ชื่อว่าสีมาฮักอย่างตอนนี้ครับ จ้ะ เหมือนเขาเจ็บปวดอะไรสักอย่างอยากให้ไม่ไม่รู้ว่าคนในไลฟ์สดได้ยินไหมอ่ะเออเหมือนคนในไลฟ์สดได้ยินไหม เอามาฟังเพลงนี้ครับ มา มา featuring
อ๋อเอฟ ซี พี่ต้อมอ่าโอเค ดีน่ารัก
อ่ากับผลงานเพลงนี้ครับ
เป็นเพลงช้าๆนะคะเพราะๆ
อย่าลืมฝากไปไปกดไลค์กดแชร์กันได้อีกนะครับเพื่อเพื่อกระตุ้นยอดวิวให้กับน้องกวาง ขออภัยครับเดี๋ยวเอาใหม่พอดี น้องกวางไปกดอันที่เป็นไม่ใช่ backing track เออ
เสียงเพราะป่ะเสียงเพราะมากเกิดอาการผิดพลาดนิดหน่อยนะคะขอประทานโทษด้วยนะคะ
สักครู่
แป๊บหนึ่งกิฟฟรีกิฟใหม่นะคะขอบคุณสำหรับบ้านพี่ต้อมด้วยนะคะที่เข้ามาทักทายในไลฟ์ของกวางด้วยนะคะสำหรับมาลัยออนไลน์ก็สามารถ
เอ้ยพี่ว่าเนี่ยได้น่าจะใช่อันนี้
โอนเข้าหา
ของพี่ก็ได้ เอาของพี่ไหม หรือว่าของกวางอ๋อเจอแล้วใช่ไหมโอเค
พี่ต้อมได้นะคะ
อะไรอ๋ออ๋อรางวัลน่ะเหรอได้ครับถ้าหากจะมีนะฮะ
เฮ็ดคือจังบ่ใจ นี่ล่ะ มาห่วงมาหาแล้วอายบ่หึง น้องสิไปไสก็ไป บ่ถามว่าไป กับไผ ทั้งที่เฮาคบกันมาโดน มีหยังก็น่าสิบอกกันแน่ บ่แม่นปล่อยทิ่มป่าให้ใจกำพร้า ความหัก อายค่อยๆห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความ เหงา อายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเฮามือนี้สิขอคืนดี ตอนนี้คือบ่รักษา เมื่อไขว่คว้ายังยามน้องบาดใจ ให้ทิมน้องแล้วไปมี ผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอายสิมาทักมาทวงน้องอย่างตอนนี้ตอนที่น้องลืมอายได้ เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ ไม่น่า ที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว
หัวน้องนั้นหักอายเอ็ดลาย อายก็แห้งทำลายหัวใจ ที่น้องหาย จนว่าเจ็บ น้องค่อยๆห่างเหินอายได้พอเผชิญกับความเหงา อายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเฮา มือนี้สิขอคืนดี
ตอนนี้คือบ่รักษา เมื่อไขว่คว้ายังยามน้องเบิดใจ ไอ้ทิมน้องแล้วไปมี ผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอาย
สิมาหักมาหวงเอาอย่างตอนนี้ ตอนที่นกลืมไอได้ เป็นอย่างตอนนี้จังบ่ใส่ใจ มาหูขาหักที่ให้ต้องน้องเบิดใจแล้ว
เป็นอย่างตอนนั้นสิบ่ซ้ำใจ
มาหูขาหักที่ให้ ตอนน้องลืมอายแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนในไลฟ์สดด้วยนะครับหวังว่าคงจะชื่นชอบบทเพลงวันนี้ได้ร้องคู่กับเจ้าของวันเกิดไปที่เรียบร้อยแล้ว featuring
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
เผื่อจะได้มีเอ่อ เผื่อจะได้มีเพลงนี้อยู่ตามโลกโซเชียลบ้างเดี๋ยวแฟนคลับอาจจะตัดไปลงขออภัยด้วยเพราะเราไม่ได้ร้องกันเลย
ครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้ซ้อมเลยก็คือแบบมาถึงก็แบบเออกวางร้องคู่กันไหมอะไรอย่างงี้ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ
ไม่ได้ซ้อม เมื่อตะกี้นี้เองครับท่านทุกท่านในไลฟ์สดผมตะโกนมาบอกน้องน้องจำเพลงนี้ได้ไหมบอกน่าจะได้พี่ก็เลยร้องอ่ะมีอีกสักเพลงหนึ่ง
ใช่ อ่ะ ใช่ใช่มีคนอยาก feat กับพี่ต้อม
อยากอะไรนะ feat
อยาก featuring เอ
อ๋อ featuring นะฮะเขาอยาก feat เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเราด้วยนะ
อ ใช
อ่าไม่ผ่านชุดเดิมด้วยนะ
่ ใช่
เออเขาไม่ธรรมดาคนนี้
แล้วก็น่ารำคาญมากๆกรี๊ดอยู่นั่นแหละเออพี่เมษาวงเทวันนะค่ะ
อาอีกสักรอบเขาอยากจะ featuring มาถึง เอานอกแล้วเนาะโอเคเอามาฟังรับเชิญอีกหนึ่งท่านก่อนเลยครับกับน้องท่านนี้ไม่ใช่อื่นไกลเลย
เค้กทรงทรงอะไรดีคะ
มาลูกมา
ทรงพรนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โดดโดด
เดินทางมาจากเพชรบุรีเลย
ใช่ครับผมนะฮะ
ใช่จ้ะ
ก็เดี๋ยวคำถามที่เราจะถามก็จะไปถามในเพจแทนนะคะเพราะว่าตอ้นนี้ก็
ได มีการเล่นเกมใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะ
ลืมตัวแล้วใช่ไหม ว่าเธอนั้นเป็นคนตายพอไปอยู่กรุง ลืมนั่งลุงโนรา น้องเคยบอกรักพี่บ่าววันนี้ใส่ลืมสัญญาจะไม่ลบมา ไปลงนุ่มเมืองกรุง ไก่ชนวัวชนนกกรงกล้ากัดน้ำวากร้อยนัด ของดีทั้งเพ ใส่ไม่รักเด็กตายเธอก็เป็นคนตายใส่แค่ลืมกันง่ายสัญญาเอาว่าโยกเรงไม่เหมือนแต่ก่อนแรงไรเชื่อได้ น้องลืมแล้วไหมวันสองตายายแรงงานเดือนสิบเรายังยิบใบพอต้มด้วยกัน เธอคงลืมหมดแล้วน้องไปลงแสงสีคนเมืองลืมดอกดาวเรืองหน้า บานลืมหัวนอกชานคืนวันฝนตกน้องเคยบอกรักพี่วันนี้ไม่เหมือนเดิม ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับผมที่มอบมาให้นะ ไม่ดูปากนะฮะสวัสดีทุกคนเลยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ โอ้ ว่าไก่ชนงัวชนนกลงปลากัดน้ำวากร้อยนัด ของดีทั้งเพ ใส่ไม่รักเด็กตายเธอก็เป็นคนตายใส่แค่ลืมกันง่ายสัญญาเอาว่าโยเครงไม่เหมือนแต่ก่อนแรงไรเชื่อได้ น้องลืมแล้วไหมวันสองตายายแรงงานเดือนสิบเรายังยิบใบพอต้มด้วยกัน เธอคงลืมหมดแล้ว น้องไปลงแสงสีคนเมืองลืมดอกดาวเรืองหน้า บานลืมหัวนอกชานคืนวันฝนตกน้องเคยบอกรักพี่ ใส่ไม่รักเด็กตายเธอก็เป็นคนตายใส่แค่ลืมกันง่ายสัญญาเอาว่าโยเครงไม่เหมือนแต่ก่อนแรงไรเชื่อได้ น้องลืมแล้วไหมวันสองตายายแรงงานเดือนสิบเรายังยิบใบพอต้มด้วยกัน เธอคงลืมหมดแล้ว น้องไปลงแสงสีคนเมืองลืมดอกดาวเรืองหน้า บานลืมหัวนอกชานคืนวันฝนตกน้องเคยบอกรักพี่วันนี้ไม่เหมือนเดิมโอ้ วันนี้ไม่เหมือนเดิม โอ้ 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 วันนี้ไม่เหมือนเดิม
จบแล้วครับผม
ครับผมนะฮะ
โอ้โหสุดไพเราะมากฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะฮะมีใครพิมพ์แล้วไหมฮะ
อ่ะเดี๋ยวมาฟังอีกสักหนึ่งเพลงครับ
อะไรอ่ะ
ครับ
ไม่มีอะไรอ่ะ
ให้รางวัลพี่ต้อมยังไงจ๊ะน้องกวาง
ฮะ
ให้รางวัลพี่ต้อมยังไง
ให้รางวัลพี่ต้อมยังไง
อะไรอ่ะลอง
ยังไงดีฮะ
ลองฟัง
เอาเพลงอะไรอีก
ลองกูแม่จะลองไหม
อ๋อในไลฟ์สดโอนโอนเดี๋ยวโอนบัญชี เออแจ้งแจ้งยอดในไลฟ์มาเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอนที่ในบ้านได้ครับ นะฮะ ในบ้านในบ้าน
หรือว่า
ทางนี้เขามีแบงค์ standby อยู่ครับ
หรือว่าจะโอนเข้าบัญชีกวางก็ได้เดี๋ยวกวางจะได้ให้พี่ต้อม เลยก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ป้าเลยนะคะแล้วแต่เลย
อ๋อได้ได้ฮะได้หมดครับ ใช่ครับ
โอนมาให้กวางเดี๋ยวกวางก็โอนให้พี่ต้อมก็ได้ใช่แจ้งยอดใช่ค่ะให้พี่ต้อมเท่าไหร่แจ้งแจ้งยอดก่อนนะคะ
แต่แค่แจ้งยอดแจ้งยอดตรงนี้ก่อนนะฮะ ให้ทราบยอดก่อน
ไม่แจ้งยอดเดี๋ยวให้กันไม่ถูกนะฮะให้ผิดให้ถูก
อ่า
อ่ะสำหรับเพลงนี้เป็นเพลงที่
เอ่อนะครับในในไหนมากับเจ้างานเจ้าของวันเกิดแล้วขอร้องเจ้าของวันเกิดสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะฮะ
ใช่ มีคนอยากฟังนะคะขอมาก็จะจัดให้นะคะ
ชื่อเพลงอะไรครับ
เลลัตวดี
อ๋อมาฟังผลงานเพลง เอาผมมาเพลงไทยอีสานสักนิดหนึ่งฮะดังปะ
เชื่อ
เชื่อเชื่อ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวมาฟังเพลง featuring ของคู่นี้ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะ
จบเพลงนี้ไปก
ชื่อเพลงเรวตาเหรอชื่อเพลงอะไร
็ ก็เป็นการว่าจบไลฟ์นะคะ
เรวตะฮักนะอีหลี ลีลาวดีครับ
ให้รางวัลพี่ต้อมมาเท่าไหร่ก็บอกทางเม้นต์นี้ได้เลยนะคะก่อนที่เราจะจบไลฟ์ด้วยเพลงนี้เนาะ
ใช่จะหมดเวลาแล้วนะถ้าจะให้ก็ให้นะ
อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอายบ่
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอายมันนกเจ้า
เศร้าสาวหรือว่าตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเอาคนคือกัน
คันว่าเอาจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่น้องนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอายได้บ่
ก็อายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ละเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตา
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายน้ำพี่
ย อายหักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว่าไหมเรวัดรักภัยเว่าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อ
จ้า
อายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเรวตา
ไม่ที่นี่ตื่นตัวตลอดเลยนะฮะ ติดปากเมื่อไหร่ดูดเมื่อนั้น
ดูด อย่า ต้องอยู่ในพรมเท่านั้นนะคะ ไม้ชั้นสูง ของน้องกวางยังโอนไม่ได้เลยจากของพี่ต้อมเดี๋ยวป้าโอนให้พี่ต้อมเลยโอเคครับ ถ้าโอนบัญชีนี้ไม่ได้ก็โอนบัญชีกสิกรของกวางได้นะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วม Happy Birthday ให้น้องกวางขาว และวันนี้ยังมีศิลปินรับเชิญมากมายครับ
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
ไอ้สิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตา
จังแม่นพันปากหวานเป็นอายน้องก็หักอายยอมตายน้ำพี่
ย อายหักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหมเรวัดรักภัยเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
จ้า ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเรวตา
ลืม
เป็นศิลปินที่ไม่รอดนตรีจะปรบมือให้น้องการส่งหัวใจมานะครับทุกท่านนะฮะก็จบไปแล้วกับ
ลืม ลืมลืมลืม
นี่งงมากเลย ไม่คิดว่าจะกด
ลืม ลืม
กับรับเชิญท่านสุดท้ายนะฮะแนะนำเลยชื่ออะไรครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมชื่อเค้กทรงพรนะครับผมก็ เอ่อวันนี้ก็ตั้งใจนะครับมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับเพื่อนสาวนะครับผมก็เป็นเอ่อมีผลงานคู่กันด้วย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นลิเกเด็กชุดแรกของ
อ่าอ่า เอ่อคณะ
เครือชยามิตร
พี่เอชยา
ใช่
ชัย
มิตรชัยชุดนี้เลยน้องๆเนี่ยคลุกคลีกันตั้งแต่เล็กเลยจนตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก
ทุกคนต่างมีโปรไฟล์ของตัวเองแล้วแล้วก็มีผลงาน featuring คู่กันชื่อเพลงอะไรครับ
ใช่ใช่ใช่เออ วรรณคดีสีชมพูนะครับผมก็ featuring ไว้กับน้องกวางขาวอเนกลาภนะครับผมก็ติดตามได้ทางช่อง ไอ แฟก โคกเค้กด้วยนะครับ
ครับฝากไปกด
นะทางช่อง YouTube นะฮะ
subscribe น้องด้วยนะครับ
พี่ต้อมก็มีพี่ต้อมก็มีนะครับ
ใช่ฮะ
ล่าล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็หายไปนานเลยครับช่องนี้นะ <laughs> ครับผมไอชื่อเพลงผลงานเพลงว่า
ตายทั้งเป็น
ตายทั้งเป็นครับผมนะ
ช่องนี้นะครับก็จะ cover นำศิลปินในทีม
ใช่
ในวงการลิเก
ใช่ครับใช่ครับ
ดึงมา cover กันเรื่อยๆฝากติดตามกด
ใช่ครับใช่ครับ
subscribe ช่องน้องด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งครับช่อง
ครับผมนะ ไอแฟกโคกเค้กครับผมนะฮะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ กวางก็ต้องขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านเลยที่ร่วมจัดงานวันเกิดตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครับ
เจ้าอาวาสวัดเสนาสนาราม แล้วก็วัดหน้าพระเมรุด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณของขวัญจากทุกๆคน แล้วก็คำอวยพรจากทุกท่าน ใครที่อวยพรกวางมาก็ขอให้อวยพรคำอวยพรนั้นย้อนกลับไปหาทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดในปีนี้ทุกอย่างมากๆเลยนะคะ
ทีแรกน้องตั้งใจว่าจะ happy birthday ตั้งแต่ที่หน้าไลฟ์เลยนำเค้กแต่ว่ากลัวจะไม่สะดวกและหนึ่งดึกแล้วสองเพราะว่าเราไม่อยากให้ภาพออกไปที่รวมจำนวนคนเยอะนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขออภัยด้วยเราเราจำเป็นที่จะต้อง รักษามาตรการนิดหนึ่งเพราะว่ายังไงไลฟ์สดนี้ก็คงยังอยู่หน้าเฟซต่อไป
ใช่แล้วค่ะพี่ต้อม
ก็ฝากน้องกวางขาวขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะคะ ทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆการ support ถ้าไม่มีทุกคนก็คงจะไม่มีกวางขาวอเนกลาภในวันนี้ แล้วก็อยากจะให้รักกวางน้อยๆ แต่ขอให้รักไปนานๆละกันครับ
ครับก็ขอให้โชคดีทุกคนในไลฟ์สดนี้นะครับมีความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ขอบคุณค่ะ เช่นกัน
ใกล้จัดเทศกาลคริสต์มาสวันนี้เจ้าของวันเกิดใส่ชุดสีแดงต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะครับขอให้ทุกคนโชคดีและเฮงๆเราจะอยู่รอดปีนี้ไปด้วยกันจนถึงปีหน้าปีหกสิบห้าครับ
ใช่ ถูกโบ ใช่ค่ะ
โอไมครอนจะต้องทำอะไรเราไม่ได้ขอให้งานเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับเราขอให้โชคดีทุกคนด้วยนะครับ
แน่นอน ใช่ค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ย ขำเค้กมากเลยอะแค่นี้แหละปิด